ทีเด็ดบารอสสกอร์สูงต่ำฟุตบอลที่น่าสนใจในวันนี้นะครับไม่เหมือนก็ดูเฉยๆแล้วกัน เข้ามาก็กดไลค์เยอะๆเป็นกำลังใจ แล้วก็ติดต่อสปอนเซอร์ทีเด็ดบารอสผู้สนับสนุนก็แฟนเพจใต้คลิปถ้าสนใจทักมาคุยได้ นะครับสิบห้าสิงหานี้ มีคู่ไหนบ้างนะครับ สองจุดห้า หมดนะ โอเลโบยอร์กาเด้นผมว่าคู่นี้สกอร์สูงครับผม เหตุผลก็คงจะประมาณว่าโอเลโบเล่นในบ้านพอจะลุ้นยิงได้ ยอร์กาเด้นก็เป็นทีมที่ยิงเยอะในช่วงหลัง ถ้า สองจุดห้า กลางเนี่ยยังไงก็น่าจะผ่านนะสกอร์สูง คู่แรก ต่อมาลอสต็อปเจอกับเซนิตเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กนะครับโดยเจอกันส่วนใหญ่ ก็มีโอกาสลุ้นเซนิตยิงได้มากกว่าลูกหนึ่งตลอด ส่วนลอสต็อปวันนี้เล่นในบ้านผมว่าน่าจะน่าจะได้ลูกหนึ่งอะมั้งนะครับ ส่วนเซนิตเนี่ยนอกบ้านตามเหตุผลนะมันมันมากกว่าลูกหนึ่งโดยปกติอยู่แล้ว นะครับคู่นี้ก็ประมาณ สองหนึ่งสามหนึ่ง แหละคู่เซนิตเซนเนี่ย นะครับ สองหนึ่งสามหนึ่ง หรือ สองสอง สกอร์สูง ซับบอกโมนะครับเจอกันตามปกติถ้า สองจุดห้า กลางก็มีโอกาสผ่านสูง แล้วดู ดูสถิติของซับบอกก็เป็นทีมที่ยิงในบ้านได้ระดับหนึ่ง อาจจะไม่ได้แบบถี่มาก แล้วโมช่วงหลังเนี่ยก็ถือว่าเป็นทีมที่รั่วๆหน่อย อ่าแต่ว่าก็เป็นทีมที่เกมรุกก็โอเคนะครับมีลูกหนึ่งขั้นต่ำ และมีโอกาสจะถึงสามลูกสี่ลูก คู่นี้ก็เลยมองว่าน่าจะเป็นสกอร์สูงนะครับคู่โมกับชาร์ปบอก แล้วก็สุดท้ายครับคู่นี้ติ๊กมาไม่ได้ แมนซีเจอกับโอลิมปิกลียง ลียงเนี่ย รู้กันอยู่แล้วนะว่าสกอร์สูงโดยปกติ ส่วนแมนซิตี้เนี่ยยังไงก็สกอร์สูงอยู่แล้วนะครับคู่นี้ ถ้า สองจุดห้า กลางยังไงมันก็สูงอยู่แล้วนะ แต่ถ้าก็เกิดเป็น สามจุดห้า ถามว่าจะถึงสี่ลูกไหมก็ลุ้นได้ส่วนห้าลูกก็ภาวนาแล้วกัน คู่แมนซีกับลียงเนี่ยผมคาดการณ์ว่า สกอร์สูงได้แน่ครับผมคิดว่านะ สามสี่ ลูกน่าจะมีลุ้นแต่ห้าลูกนี้คุณก็ ก็ใช้หมองหน่อยนะครับก็คิดเอานะครับว่าจะเลือกดีหรือเปล่ามันเสี่ยงไปหรือเปล่า ไม่เหมือนก็ไม่ต้องตามนะสกอร์สูง แมนซีลียงนะครับจบแล้วนะก่อนจากกันไปอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดเยอะๆเป็นกำลังใจให้ทีเด็ดบารอสนะฮะแล้วก็ถ้าคุณมี สกอร์สูงต่ำคู่ไหนน่าสนใจกันบ้างก็คอมเมนต์มาได้ ติดต่อสปอนเซอร์แฟนเพจใต้คลิปนะนะครับพบกันใหม่คลิปหน้า ตอนเที่ยงตอนบ่ายครับผมนะครับสวัสดีครับ